รุ่นรวยไม่หยุดครับหนีไม่พ้นจริงๆรุ่นนี้นะยอดนิยมตลอดกาลครับ นะองค์นี้คือพญาเต่าเรือนรุ่นรวยไม่หยุดรวยไม่เลิกปี 2535 นะครับ นะต่อโค้ดมุมบนขวามือเป็นเนื้อนวะนะครับปี 35 เนื้อนวะสร้างแค่เพียง 2,000 องค์เท่านั้นครับทุกท่าน นะครับพญาเต่าเรือนรุ่นรวยไม่หยุดรวยไม่เลิกปี 35 หลวงปู่หลิวจัดสร้างและปลุกเสกณวัดไร่แตงทองครับ ปัจจุบันนี้ก็หาสวยๆสมบูรณ์ได้ยากมากแล้วเพราะจำนวนการจัดสร้างสร้างน้อยมากครับแค่เพียง 2,000 องค์เท่านั้นเองนะครับองค์แรกครับ ต่อไป นะครับรวยไม่หยุดรวยไม่เลิกนะครับ องค์ที่2องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำพอต่อโค้ดนะใต้ข้อศอกฝั่งขวามือของผมเนี่ยนะครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำท่านสร้างและปลุกเสกไว้แค่เพียง 5,000 องค์ครับ ในปี 35 เช่นเดียวกันครับรวยไม่หยุดรวยไม่เลิก เนื้อทองแดงรมดำ1ใน 5,000 องค์ครับ นี่ครับพร้อมเลี่ยมทองนะครับนะถือว่าสวยเลยครับองค์นี้นะครับ รวยไม่หยุดรวยไม่เลิกครับต่อไป นะครับเข้ามาใหม่นะเข้ามาใหม่ในช่วงวัน2วันนี้นะครับ นี่รุ่นนี้ครับ พญาเต่าเรือนรุ่นไตรมาสใช่ไหมไม่ใช่นี่คือพญาเต่าเรือนรุ่นมหาลาภครับ นะพญาเต่าเรือนรุ่นมหาลาภปี 2536 ครับรุ่นมหาลาภองค์นี้เป็นบล็อกนวะนะครับเนื้อทองแดงบล็อกนวะจมูกโด่งนิ้วครบผิวไฟแดงสวยสมบูรณ์มากๆครับนะมาพร้อมกรอบทองคำสั่งทำหนาตึ๊บเลยครับใบนี้นะสวยมากๆครับ นะมหาลาภมหาโชคปี 2536 ครับ พร้อมเลี่ยมทองครับ ต่อไปนะครับนะมหาลาภเรียบร้อยแล้วก็ ปี 36 เช่นเดียวกัน รุ่นรวยรวยรวยหรือ3รวยครับองค์นี้คือรุ่น3รวยนะครับปี 2536 นิ้วครบจมูกโด่งริมฝีปากตาเม็ดพระศกติดครบครับต่อโค้ดคมชัดลึกครับมาพร้อมกรอบทองคำนะสั่งทำเข้ารูปนะครับหนาตึ๊บเลยครับพี่ๆนะฮะหนามากๆนะครับรุ่น3รวยหรือรวยรวยรวยปี 36 นะครับหลวงปู่หลิวจะสร้างและปลุกเสกณวัดไร่แตงทองเป็นรุ่นยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ต่อไป นะครับ นี่ครับรุ่นนี้หายากนะตอนนี้นะครับนี่คือพญาเต่าเรือนรุ่นรวยทรัพย์ครับรวยทรัพย์สินรวยความสุขนะครับรุ่น1รุ่นแรกครับรวยทรัพย์รุ่นแรกต่อโค้ดมุมบนขวามือตรงนี้เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับตรงนี้จมูกโด่งนะตาติดปากติดเม็ดพระศกสวยนะเต็มนิ้วครบเลยครับ นะรวยทรัพย์สินรวยความสุขรวยทรัพย์ปี 38นะเนื้อนวะพร้อมทองครับสวยๆเลยครับ พร้อมเลี่ยมทองครับ เนื้อนวะโลหะปี 38 นะครับ รวยทรัพย์ครับต่อไป นะมาดู จิ๋วจิ๋วกันบ้างนี่ครับ หนีไม่พ้นจิ๋วรุ่นนี้ เพราะนี่คือจิ๋วเบอร์หนึ่งของหลวงปู่หลิวครับ เต่าจิ๋วรุ่นแรกนะครับ นี่คือเต่าจิ๋วรุ่นแรกมหาเสน่ห์ครับ นะหลวงปู่หลิวท่านสร้างและปลุกเสกนะครับณวัดไร่แตงทองนะครับ เนื้อเงินจะสร้างแค่เพียง 499 องค์หรือ 500 องค์เท่านั้นครับ <laughs> ในปี 2538 ครับ นะเต่าจิ๋วมหาเสน่ห์เนื้อเงินปี 38 สวยมากๆนะครับ นะโดดเด่นทางด้านเมตตามหาเสน่ห์มหาโชคมหาลาภครับ นะเบอร์หนึ่งของเต่าจิ๋วครับ ต่อไปนะครับ เต่าจิ๋วรุ่นเงินล้านครับนี่รุ่นนี้หายากเช่นเดียวกัน นี่คือเต่าจิ๋วของหลวงปู่หลิวนะครับท่านสร้างและปลุกเสกในปี 2537 นะหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทอง เต่าจิ๋วเงินล้านครับ มาพร้อมกรอบทองคำสั่งทำเข้ารูปนะครับ เงินล้านปี 37 วัดไร่แตงทองครับ นะ สวยสมบูรณ์มากครับ เต่าจิ๋วรุ่นเงินล้าน เนื้อทองแดงปี 37 นะครับ ต่อไปเต่าจิ๋ว รุ่นสุดท้ายไตรมาสหรือรุ่นไตรมาสนะครับจัดสร้างและปลุกเสกยาวนาน 1 ไตรมาสในปี 2543 นะครับ ต่อโค้ดก้าวหน้ามงคลนะครับนะปี 43 เนื้อทองแดงสวยมากพร้อมเลี่ยมทองหน้าหนาเลยครับ เต่าจิ๋วรุ่นสุดท้ายไตรมาสปี 43 ของหลวงปู่หลิวนะครับ นี่จัดสร้างและปลุกเสกยาวนาน 1 ไตรมาสนะครับในปี 43 นะครับต่อ